นั่นน่ะ ออกไปแป๊บเดียวไปคาบงูมา งูมีพิษซะด้วยเนี่ย ไหนดูดิ งูเขียวนะหัวใหญ่ๆเนี่ยงูเขียวมีพิษนะ รู้เรื่องไหมเนี่ยนั่นมันยังไม่ตายด้วย มันจะกัดตัวเองอะนะ ออกมา เมื่อคืนนี่ก็ไปล่านกอีก โอ้ เนี่ย ชีวิตแมวสวนเป็นอย่างนี้เอง เนี่ย งูเขียวหางไหมไอจะมาวีใส่ฉันเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา ฝึกวิชาอะไรก็ไม่รู้ วิชาปราบงูปราบจิ้งจก ปราบนกอีกโอ้โอ้ย อันน่ะ มันยังไม่ตายด้วยก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดให้มันตายแล้วเอาทั้งนั้นเอา เอาเอา มันไม่กลัวงูพิษเลยนะเนี่ยกลางคืนชอบเที่ยว อืม เอา กัดจนตายแล้วนะตายแล้ว ตายแล้วแต่ไอ้จรกาไม่ตายไว้มันเก่งไว้มันกัดงูเขียวได้เนี่ย เนี่ยเขาเรียกงูเขียวมีพิษนะเนี่ยหางไหมเลยนะเนี่ยมันกัดจนตายเลย ไปคาบมา ยังสดๆอยู่เลย